กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าว ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักจีนให้มากยิ่งขึ้น กับการบรรยายที่ผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน หรือวทจรุ่นที่ ห้า ได้มีโอกาสรับฟังไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น What is China Who is Chinese ผู้ที่จะมาอธิบายเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้ คือรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนาม Executive Director of the ASEAN Foundation ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน หรือวทจรุ่นที่ ห้า รับฟังการบรรยายเรื่อง What is China Who is Chinese โดยรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนาม Executive Director of the ASEAN Foundation ซึ่งได้กล่าวถึงประเทศจีน คนจีน มหาอำนาจจีนเป็นอย่างไร โดยมองในแง่ของลักษณะภูมิประเทศที่มีผลต่อการกำหนดพฤติกรรมของประชากรในแต่ละพื้นที่ และรัฐบาลจีนมีการรวมศูนย์การบริหารเพื่อความเป็นระเบียบของคนในชาติ และจำนวนประชากรที่รัฐบาลได้มีการจัดเก็บข้อมูลไว้อย่างเป็นระบบตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงแม้ว่าจีนจะมีอาณาจักรที่ใหญ่มาก แต่กลับมีพื้นที่ที่เหมาะสมในการทำการเกษตรไม่ถึงร้อยละสิบของพื้นที่ทั้งหมด จึงต้องมีผู้นำในการบริหารจัดการน้ำและสร้างอัตลักษณ์ของชาติร่วมกัน นั่นคืออักษรจีนที่เป็นอักษรภาพ รวมไปถึงการกำหนดนโยบายด้วยการมองลักษณะเชิงพื้นที่จากแผนที่เป็นหลัก โดยมีแม่น้ำห้าสายหลักในประเทศจีนที่มีต้นกำเนิดอยู่ในที่ราบสูงทิเบต ซึ่งถือว่ามีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ความมั่นคงด้านแหล่งน้ำของจีนเป็นอย่างยิ่ง ได้แก่แม่น้ำพรหมบุตร แม่น้ำโขง แม่น้ำเพอร์ริเวอร์ ซึ่งจะเป็นพื้นที่พัฒนาใหม่ที่เชื่อมโยงไปยังฮ่องกงและไต้หวัน แม่น้ำแยงซีเกียง และแม่น้ำหวงเหอ หรือแม่น้ำเหลือง ที่จะมีตะกอนดินอุดมสมบูรณ์เป็นสีเหลือง ในแผนที่ของจีนมีการกำหนดเส้นหูลายที่จะลากจากตะวันออกเฉียงเหนือมายังทิศตะวันตกเฉียงใต้ เส้นนี้จะมีความสำคัญอย่างมาก เพราะมีประชากรรวมกันประมาณร้อยละเก้าสิบสี่ อยู่ทางขวาของเส้นนี้ และอีกร้อยละหกจะอยู่ทางซ้ายของเส้นนี้ มีเมืองอู่ฮั่นเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงการเดินทางจากตะวันตกไปตะวันออก และมีความเจริญอย่างมาก ดังนั้นถ้าหากมีการระบาดของเชื้อโรค จึงจำเป็นต้องปิดเมืองอู่ฮั่นก่อน เมืองเป่ยจิงถือเป็นเมืองหลวงทางเหนือ และเป็นเมืองท่าที่มีชื่อว่าเทียนจิน ตอนบนจะเป็นพื้นที่ที่ผนวกเข้ามาใหม่ที่ชื่อว่าซินเจียง เป็นพื้นที่สำคัญในเรื่องพลังงาน พื้นที่ส่วนนี้เป็นพื้นที่หลักในการพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์รุ่นที่สี่ โดยใช้เกลือระบายความร้อนแทนการใช้น้ำระบายความร้อนแบบเดิม และมีการเชื่อมโยงพลังงานไฟฟ้าจากซินเจียงลงมาสู่กวางตุ้ง เขตเศรษฐกิจพิเศษจะอยู่รอบๆทะเลจีนใต้ ได้แก่เซี่ยงไฮ้ เซี่ยเหมิน เซินเจิ้น ไหหนาน และเฉิงตู ดังนั้นรัฐบาลจีนจึงต้องการให้เกิดการพัฒนาอย่างเท่าเทียม จึงต้องการพัฒนาประเทศทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเส้นหูลาย ไม่ให้เหลื่อมล้ำกันมากเกินไป จึงส่งเสริมให้เกิดการจับคู่เมืองสองฝั่งของเส้นหูลาย เพื่อรวมกันพัฒนาไปพร้อมๆกัน ระบอบประชาธิปไตยของจีนจะไม่ชอบ competitive democracy แต่ใช้แนวความคิดการมีส่วนร่วมที่เป็น cooperative democracy ประกอบไปด้วย ยี่สิบสาม มณฑล ห้า เขตปกครองตนเอง สี่ นครปกครองโดยตรง นั่นคือปักกิ่ง เทียนจิน เซี่ยงไฮ้ และฉงชิ่ง สองเขตบริหารพิเศษคือฮ่องกงและมาเก๊า โดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนและหลากหลายภาคส่วน คณะกรรมาธิการที่สำคัญของประเทศ เช่น กรรมาธิการต่างประเทศ กรรมาธิการแก้จน กรรมาธิการปราบคอร์รัปชันเป็นต้น คะแนนนิยมของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง จึงมาจากความศรัทธาของประชาชนในสองเรื่องหลัก ได้แก่ การทำให้คนจีนเลิกจน และนโยบายปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน โดยใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยตรวจสอบ ถ้าหากส่อเค้าว่ามีข้าราชการทุจริต จะให้ออกจากตำแหน่งเอาไว้ก่อน ในอดีตมีประโยคที่ว่าทุกวิกฤตคือโอกาส นี่เป็นคำพูดของจอห์น เอฟ เคนเนดีที่แปลจากภาษาจีน แต่ความจริงเนื่องจากตัวอักษรจีนมีความหลากหลายความหมาย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วต้องแปลว่าทุกวิกฤตคือจุดเปลี่ยน โดยไม่ได้มองว่าวิกฤตเป็นโอกาส แต่มองว่าเมื่อมีวิกฤตจะมีการเปลี่ยนแปลง จึงต้องให้ความระมัดระวังอย่างมาก ซึ่งทำให้คนจีนรอบคอบมากในทุกวิกฤต จากนั้นเป็นการบรรยายเรื่องคุยเฟื่องเรื่องจีนตอนใต้ ยูนนาน กวางสีมีอะไรดี โดยนายณการเลาหะวิไล กรรมการบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชน และนายพิทยาสารเดชประสิทธิ์ ประธานคณะกรรมการกลุ่มการค้าชายแดนและการค้าข้ามแดนด้านจีนตอนใต้ นายพิทยาสารได้เล่าประสบการณ์ในการทำธุรกิจการค้ากับจีนหลายสิบปีที่ผ่านมาเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วิกฤตต้มยำกุ้ง ได้มีโอกาสเดินทางไปสำรวจ และพบปะกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย ส่งออก และนำเข้าผลไม้ในคุนหมิง และซื้อเรือขนส่งสินค้ากว่า สิบ ลำ โดยมีหุ้นส่วนกับจีน จึงทำการติดธงจีนที่เรือ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาระหว่างการเดินทางขนส่ง และมีการแลกเปลี่ยนทางธุรกิจกันเพื่อความราบรื่นในเรื่องของการค้าขาย รวมถึงสานสัมพันธ์กับทางจีนซึ่งจีนตอนใต้ได้ร่วมมือกันทำเรื่องคุนหมิงโมเดล และเทศกาลไทยเพื่อโปรโมทสินค้าไทย โดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทย คุนหมิงอยู่ในมณฑลยูนนาน เป็นคนใต้ของจีนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี และพูดภาษาไทยได้ การดำเนินนโยบายจะมาจากรัฐบาลกลางของจีน สินค้าไทยที่ประสบความสำเร็จและเป็นที่นิยม ได้แก่เครื่องแกง เครื่องปรุง การสื่อสารในการทำธุรกิจมักใช้ล่ามเป็นหลัก เพราะจีนมองว่าทำให้มีเวลาในการแปล และคิดตัดสินใจอย่างรอบคอบ สำหรับการศึกษาหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจ เป็นหลักสูตรที่เกิดจากความร่วมมือกันของมหาวิทยาลัยปักกิ่ง และมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ โดยมีนายอารันเอี่ยมสุรี กรรมการสภามหาวิทยาลัยหัวเฉียว และเป็นประธานคณะกรรมการบริหารสถาบันวทจ จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะคะสำหรับหลักในการวางยุทธศาสตร์บริหารประเทศจีนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่จะมองเรื่องของภูมิศาสตร์เป็นหลัก เนื่องจากว่าภูมิศาสตร์จะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของประชากรในแต่ละพื้นที่นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวจีนศึกษาได้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรมรวมถึงประเพณีจากรายการคนหลังข่าวของเรานะคะ เพราะว่าเรายังคงเกาะติดผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนหรือวทจรุ่นที่ห้า แล้วนำข้อมูลที่น่าสนใจมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเป็นประจำทุกสัปดาห์
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ